อึ้งทำไมล่ะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ใบไม้รีวิว ตอนนี้เราอยู่กับสองคนเดิมนะ วันนี้จะมารีวิว
ฟรี สรุปจะรีวิวอ๋อ แกะเลยนะ
นะครับ มันเรียกว่าอะไรนะ
Bean Boozled เหรอ
Jelly Bean
Bean Boozled ปะ
Boozled หรือเปล่า ประมาณนั้นก็จะ
Bean Boat
โบเซส
เตรียมจานไว้ก่อน
หรือเปล่า ก็ วันนี้เราจะมารีวิวอันนี้เป็น Jelly Bean
Jelly beans
Boozled ก็นะฮะก็
มีทั้งรสดีและรสแย่แต่
ใช่เออ
เป็นอันเดียวคือ
นะฮะก็คือหน้า
สุ่มเอา
หน้าตามันจะเหมือนกันนะฮะรสดีกับรสแย่
ต้องสุ่มเอานะคะว่าจะได้รสดีหรือรส
ก็คือไม่เหมือน Harry Potter
แต่สีฟ้าดีสุด
คล้ายๆใช่
สีฟ้าทางรสได้ทางรสดีดี สีฟ้ามันเป็น toothpaste ที่ไม่ดี
ใช่
คือยาสีฟัน มันก็รสมิ้นท์
ยาสีฟันมันก็อร่อยนะยาสีฟัน
สกังอ่ะสกังก็อร่อย
ถ้าเกิดว่า
มันมันไม่ มันแค่มีกลิ่น
อืมโอเค
ถ้าเกิดสมมติว่ากินเนี้ยแล้วไปแบบไปเจอเพื่อนหวัดดีเพื่อน เพื่อนคงแบบ เหม็นจังเลย
ก็ดีก็แบบจะแบบว่าคล้ายๆพวก Harry Potter เนาะแบบ เรามาแกะกันเลย
คราวนี้เขาถ้าเกิดเขาได้รสแย่คนเดียวอะแบบตอนนั้นอะ
ไม่มั้ง
แกะตรงไหนอะ
แกะกันเลยครับผม
จะทุ่มเลยแกะตรงไหน
นี่ไงประตู มีที่แกะอยู่แกะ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  อันนี้ผมซื้อมาจาก เอ่อไม่บอกแล้วกันแต่ว่า
จากที่ที่หนึ่งที่ขายขนมญี่ปุ่น
เอาเป็นว่าบอกเลยแล้วกันพัดมอบางใหญ่นะฮะซื้อมาสองร้อยยี่สิบบาทดูหน้าตาเต็มๆแบบไม่มีอันนั้นบังครับผม
Bean Roses
โอ้ กินออกมา เอ้ยกินกระดาษ
ไม่เป็นไร
<laughs> เราเล่นเราจะเทใส่จานเลยแล้วกันเนาะ แงบ
เทเลยเทเลยเราอยากรู้ว่ารสชาติมันจะแย่แค่ไหน
โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะฮะกับ
เทสิคะรออะไร
การ รีวิว
วิ ว
โอเค
เอาแล้วปวดขี้แล้ว
เอาละฮะ ก่อน
เทสิรอตัวอะไรล่ะ
ที่จะทำนะฮะ
รอตัวแมวเหรอ
เนี่ย ควักครับ
อุ้ยตายตกอันหนึ่งแล้ว ฮะอันตกก็เอา
ควัก เอาเอาได้หมด
รสกังก็ดีนะคะแค่กลิ่นเหม็นแต่อร่อย
อือหือได้กลิ่นปะ
ได้
อือหือกลิ่นออกเลยนะ
เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยค่ะ
ผมน้ำนี่
อย่าวางดีกว่าเดี๋ยวเราโอ้เวน
เอาออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะหกไปทั่วบางทั่วเมือง เอานะฮะ
ขอกินก่อน
ควักเรียกครับผมควักเรียกแล้วก็เทเลย
โอ้หน้าตาดูนะ
เฮ้ยไม่มี
ทูชเป็ด
ยาสีฟัน เฮ้ย
ดอก
มี
อันหนึ่งเราจะเอา
ไม่ไม่
อ่ะหลับตาเดี๋ยวเราจะคนให้
กล่องก็จะเอ้ยปิดเปิดปิดเปิดเลยปิดเปิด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 เออ
อยากได้อันนี้ อ่ะหลับตาเดี๋ยวคนให้
เฮ้ยปิดเปิดเฮ้ยปิดเปิดเฮ้ยปิดเปิดด้วย
เร็วหลับตาเดี๋ยวเราคนให้
มันปิดเปิดได้นะเว้ย
หลับตาเดี๋ยวคน
ไปฉุบเว้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเลยไปฉุบมันไม่แฟร์แล้วไม้ก่อนมาหลายครั้งแล้วตามไม่ยากก่อนแล้ว
โอเคได้ กินพร้อมกันนะ
เอออันดีๆแย่ๆไม้ก่อนมาเยอะแล้วตามไม่ยากก่อนแล้ว เผื่ออาจจะดีก็ได้
ไม่ขอด้วยขอ
รสรู้รู้ไหมรู้
ไม่เอาอยากรู้
มันเป็นรสข้าวโพดป๊อปคอร์นนะฮะมันเป็นป๊อปไม่ป๊อปคอร์นก็ไข่เน่า
โอ้
นี่ฮะ
no
ไม่ป๊อปคอร์นก็ไข่เน่า
เราไปเตรียมทิชชู่ก่อนนะ
ไม่ป๊อปคอร์นก็ไข่เน่านะ เออเอามาสองอันเลย
ทิชชู่อยู่ไหน
นู่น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 
อันนั้นอยู่ไหน
เฮ้ยเอานู้นดีกว่า
อันไหนก่อน
นู่นนู่นตรงตู้เย็นนู่นตรงตู้เย็น
สองแผ่นนะ
ใช่
ใบไม้กับเขาคนละแผ่น เพราะว่าเหมือนจะรู้ตัวว่าจะต้องคาย
อ่า อ่ะ ไม่ป๊อปคอร์นก็คือไข่เน่ากินเลย
ไข่เน่าเขาเคยกินแล้วจะอ้วน
ไม่ป๊อปคอร์นก็ไข่เน่าอะ กับนี่ เชิญ ไม่ยาก เหมือนกันที่ชูใดเลย
ป๊อปคอร์น
อร่อยปะ
อืมมันก็อร่อย
อร่อยปะ ต่อ
เขากินไข่เน่ามันแย่กว่านี้
ต่อ อันที่สอง
หลับตา
จิ๊กจิ๊กจิ๊กหลับตานะ
อืม อร่อย
ตึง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  ตึงตึงตึง
หยิบสิ หยิบ
หยิบ อุ้ยอู้
พุตตี้พุตตี้ไม่ก็ถุงเท้าเน่า
ใช่ถุงเท้ามีเน่าด้วยเหรอ
จังกี้ซ็อก
ถุงเท้าเฉยๆเปล่า
ซ็อกกับถุงเท้าจังกี้ซ็อกถุงเท้าเน่า
ไม่จริง
ยินดีด้วยอาจจะได้ทูตี้ฟูตี้ก็ได้
มันนิวเลยใช่ไหม
อืมนิวรถใหม่ล่าสุด
ไม่
<laughs> รถใหม่ล่าสุด
กระดาษทิชชู่อยู่นี่
<laughs> เตรียมตัวดีจังเลย
เตรียมตัว
ถึงวันตายของใบไม้แล้วสินะ
ร้องแจกนี่ด้วยยาคูเอ้ย มันคือนมเปรี้ยวแล้วก็น้ำ
กินน้ำเปรี้ยวทำให้รสชาติดีขึ้น เอาจริงเหรอ เอาแล้วเหรอ
ดูมันเป็นแบบเหมือนผ้า แล้วมันแบบ
ได้รถแย่อีกแล้วเหรอไอ้ไม้ เรากลัวนะ
ถึงวันตายของเจ้า
เจ้าตายไปยัง อร่อยปะ ซังกี้ซอกอะ
ถามไหมดูดิ หมดขวดแล้ว
อร่อยอีกแน่เลย
อืม ตาคุณ เมยาแล้วนะครับ
กลัว อะไรนะ
เออโอ้ยเมยา อ้วกอ้วกอ้วก อ้วกอ้วกอ้วก
พีชไม่ก็อ้วนจริงเหรอไม่เอานะไม่เอา
ไม่พีชก็
ไม่อยากกินอ้วก
ไม่พีชก็อ้วกแล้วล่ะครับ เมย่าตายแล้ว ไว้อะไรด้วยครับตือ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  บอกว่า บอกว่า อ่ะเอาเอาไปเลยอันเนี้ย ห่ออย่างนี้เลยห่อเลย
มันพีชไม่ก็อ้วก
แต่มันก็
ไม่รู้ว่าเขาไม่ชอบกินพีชด้วยหรอ
นั่นแหละ
รสชาติตอนแรกมันก็หวานหวานเปรี้ยวๆดีพอกัดไปเรื่อยๆมันก็เริ่ม
เรามาถ่ายรูปกัน
หลับตา
เรามาถ่ายรูปกัน หนึ่งสองสาม เป็นไรมากมันเนี่ย
อ่ะหลับตา
ไม่จริง มันไม่ถึงเวลา ปกตินะฮะเด็กๆก็อยากกินลูกอมกันนะฮะ แต่ผมไม่เข้าใจว่า ทำไมผมไม่ชอบกิน
หลับตาหลับตาหลับตา แล้วเวลากินลูกอมนี้ก็ต้องแปลกที่สุดเลยเนาะ อ่ะหลับตา
ขอให้ได้รสดีๆเถอะนะ
หลับตาหลับตาหลับตา
ดูดิ อันเนี้ย
อาหารหมาไม่ก็ช็อกโกแลต
หลับตาแล้วนะ หลับตาแล้วนะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตาแล้วนะ นั่งดีๆเลย แยกกันดีกว่า เลือกคนอย่างนี้เลย เออพอมั้ง
อ่ะพอละ
อันนี้รสดีไหม
ไม่รู้
อันนี้ปกติปะ
หยิบสิหยิบเอาหยิบแล้วอ่ะ
อันนี้ก่อน อี
อาหารหมาไม่ก็ช็อกโกแลต
สีเขามีสีอย่างเงี้ย
อาหารหมาไม่ก็ช็อกโกแลต
มีสีอย่างงี้ด้วยเนี่ยดู
อาหารหมา
เป็นอย่างงี้ฮะมีอันนี้ มันมีอันนี้มาด้วย
มีมีสองอันนี้นะคะที่ดี นี่อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย สีดำจะเป็นชะเอมกับสกังสกังจะอร่อยแต่แค่มีกลิ่น ส่วน Berry Blue ก็จะเป็น toothpaste คือยาสีฟันรสมิ้นท์กับ Berry Blue
ก็อร่อยทั้งคู่นะครับ
ก็คืออร่อยกว่าที่เรากินแล้วกัน อันนี้รสอะไรอ่ะ อ๋อ coconut ไม่ก็
อืม อืม เกิดถ้าผิดพลาดครับ บอกไปเลยลุกขึ้นมา
เกิดการผิดพลาดทางเทคนิค
ลุกขึ้นมา
นิดหน่อย
คือเมมเต็ม ก็ไม่รีวิวแล้วล่ะไปหาซื้อมาแล้วกัน นะครับผมก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย